ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วกับ ซี ซี Gamer นะฮะ วันนี้เราอยู่กับเกม Dead Space สาม โอเค เรามาเริ่มที่หน้าเลือกความยากกันเลยดีกว่า จาก จากที่ผมพิจารณาแล้วเนี่ย Impossible เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ เราก็ไม่ควรจะเล่นมันนะ แต่ Normal เนี่ย จาก จากการที่แบบ มีประสบการณ์การเล่นมาบ้างแล้วเนี่ย ผมว่าคงขอเลือก hard แล้วกัน ในฐานะที่แบบ
ว้า
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีคน co-op ด้วยนะ ก็เลย hard เลยแล้วกัน โอเคฮะ โอเค co-op รีวิว นี่คือการ ช่วยเพื่อนนะฮะ เปิดหรือปิดนะฮะ เปิดแล้วกันนะฮะ เรื่องเรื่อง co-op ทำไมฮะ โอเคฮะ เนี่ยฮะ เราเข้ามาหน้าล็อบบี้นะ ก็ชวนเพื่อนก่อนฮะ เซตก๊อป คนเดิม
เฮ้ยมันมีเสียงด้วยก็แค่ โอ้
ปิดไมค์ด้วย
โอ้ โอ้ ครับ โก เย่
แล้วก็สวัสดีผู้ชมนะฮะ
สวัสดีครับ เย่เย่
โอเค girl Electronic Arts ภูมิใจนำเสนอ อ่ะ Visceral Game Production Dead Space สาม
เนี่ย Dead Space สามอ่านออกคำเดียวเย็ดเค
ตายในอวกาศสามใช่แล้ว สิบแปดมิถุนายนสองสามหนึ่งสี่ฮะ สามร้อยปีแล้วนะฮะ
Oh.
หน้า
Jesus, Kaufman! This is hopeless!
Alpha Niner, this is Whiskey two five zero. Alpha Niner, this is Whiskey two five zero. Serrano, do you read me?
Jim! Oh, thank God! Did you find it?
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
Just uh, follow the waypoint I sent you. I, I can't tell you anymore. Just get there. So, do you hear me? You have to get there.
What?
Or all is lost.
What? Dang it!
Follow the waypoint. We've been following it for three hours and ain't found squat.
โอเคฮะ ก็เมื่อกี้ ตัวเราคุยกับเหมือนคุยกับ โอเคกด B ตัวเราเหมือนคุยกับ ทาง ทางศูนย์นะประมาณว่า หาไม่เจอสักทีนะฮะ
I can't see a goddamn thing. How the heck we get roped into this mess?
The doc needs us, Sam.
Oh, come on, Kaufman. We're not seasoned soldiers. Christ! You don't even know how to hold your rifle.
ไป
เขาบอกให้ตาม waypoint ไปฮะ เราก็เดินตาม waypoint ฮะ
ไปไปเงียบกิ๊บ
We found it.
Good.
เฮ้ย Doc เรา เจอมัน
Can you get inside?
ดี
It's all sealed up.
คุณเข้าไปข้างในได้ไหม
Look around. There must be a way.
เหมือนว่ามันถูกปิดอยู่ ดูรอบๆ
Great, bullets.
เนี่ย
Now we can kill each other before we freeze to death.
รับรองมีกระสุน
Maybe we can shoot our way in.
ตอนนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะในเกม
กด
กด E
เป็นแม็กแป๊บฮะ
ไป
เพิ่งเปิดฮะ
ยิงไง โอเคเปิดเลย
เฮีย โอ้สภาพนี้ โอ้มีขวานปักหลักมาด้วย ตัวอะไรวะเนี่ย
เอออันนี้คือ hard ใช่ไหม โอเค I
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ไม่ดูแลเลย
hard เออ ยิง ดูแลอะไรอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เล่น
โอ้ย
มันอึดมากมันอึดมาก
Doc.
อึดมากอึดมาก
มากันเลือดเหลืองกันเลยฮะ
You're looking for a cylinder, about half a meter long.
เหลือง เหลือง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 นาน แล้วเลือดอ่ะไม่รู้ทำไม
Do you see it?
ไปผ่านศึกไหนมาเลือดเหลือง
เฮ้ยยิงมัน
เฮ้ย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 ตายมีมีข้างหลังบ้างมีข้างหลังมาดูดิ ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงเฮี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะเสียงเกมไม่เงียบมาก
เฮ้ยข้างๆระวัง
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหโอ้โหผมยิงแขนให้เลยฮะ
มีแล้วมีแล้ว อ่า
กระทืบ เรียบร้อยเฮ้ยมาอีกตัว
เฮ้ยไม่ตาย
เฮ้ยแขน
ไม่ตาย reload แป๊บ เฮ้ย โอ้ มาเว้ย
โอ้ยมีใครห้อยหัวด้วยนะฮะ
เหลือง เหลืองแล้ว
อันแน่ เฮ้ยมันขึ้นไปแล้วอะ
เอออะไร
ว่ามันตายเมื่อกี้
ตกใจ เอ้ยมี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 ตรงไหนบอกเลยนะไม่ได้ยินเสียงเกม อ่านี่ที่เราอยากได้ใช่ไหม
Doc, I got it.
โอเคเราได้มาแล้ว อ๋อชิบหายฮะ โอ้พระเจ้าอืม
โอ้โอ้โอ้โหเฮ้ยไม่เล่นเฮ้ยอย่างนั้นไม่ดี
โอ้งานนี้ โรยตัว ไปฮะ
โอ้
Where are you?
ตาย
ไปฮะ โอ้โห
ตาแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย
เฮ้ยกระโดด
Meet me at the silo and don't
กระโดดแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
กระโดด เอ้ย
โอ้ยไฟไฟไฟ
เฮ้ยเดี๋ยวได้ฉีก เอ้ย
เอาวิ่ง
เฮ้ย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 
โกยอะโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว เฮ้ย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 หมุนหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
อะไรเนี่ยโอ้โห เป็นการไถ่ทลายหลบ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ยทางไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ใจเย็นไป โอ้โห
โอ้ย โอ้ยโอ้โหนึกว่าซูเปอร์แมน
โอ้ย ตาย โอ้ยรอด ที่ใจเคยตามหา
What the
โอ้โห
Fine young soldiers, every one of them.
ใครเนี่ย
General Mahad, sir. Where's Doctor Serrano?
ดรเซเลน่าอยู่ไหน
Earl Serrano, always the optimist.
Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time.
We lost control!
ป้าแกล้งกันหรือ
เรา
เปล่า
And now, for the love of Earth
อยู่ในการควบคุมแล้ว
and the sovereign colonies, we've got to do what's right.
เราควรทำสิ่งที่ถูกต้องนะ สำหรับโลกที่รัก
You love the Earth, son?
ของเรา นายรักโลก ไหม
Your mom and dad.
ชายแม่พ่อ
Yeah, yes, of course.
แน่นอนครับ
Good. Glad to hear that.
ดี จะได้ยินนั่นนั่นไง
อืมไงล่ะดีไหมล่ะมึง
กลางหัวกูเลย
อะไรวะเนี่ย
deleting นะฮะกำลังลบข้อมูล
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บมีคนทักสกรีนมีคนทักฟิล์มมา
เพื่อ มันใช้เวลาไหมวะ
เอาไง มาก็ อะไรอ่ะ
Data Perk
แปลว่าอะไร
Perk ไง perk อะ
เปิด มันมันทักมาอีกแล้วอ่ะ เออขนาดกูกูกูพูดว่าไม่ว่างนะกูตั้งค่าไม่ว่างมันยังทักมา
New Horizon หน้า
เออ
สองร้อยปี
อืมสองร้อยปีเป็นอย่างนี้แล้วเหรอเนี่ย
Isaac, I know you're there. Come on, pick up the phone.
ไอแซค ฉันรู้เธออยู่นั่น
Fine.
มาเหอะหยิบโทรศัพท์
Look, I just called to say I'm moving on.
ฉันแค่จะบอกว่า ฉันกำลังจะย้ายไป
I have to. Just take care of yourself, okay?
แค่ดูแลตัวเองนะฮะ
อืม ไป
ขอแค่ดูแลตัวเอง
เอาไปโมโหใส่เขาทำไมอ่ะทำอะไรผิด อืม
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ประตูเปิดเอง
โอ้หยิบปืนนะ มันชื่อปืนอะไรวะพี่อันปืนเนี้ย
ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
นี่ พระเอกมาแล้ว
Get the fuck off me.
Answer me!
ตอบฉัน
Tim?
Who the hell are you?
เขาคือไอแซค
Lift him up.
นายเป็นใคร
Up!
เปิดขึ้นมา
I don't have a lot of time, so I'm gonna make this brief. I understand you're something of an expert on markers.
ฉันไม่มีเวลาเยอะ มาก
You created one,
I didn't make shit.
ฉันจะไม่ ทำอะไรทั้งนั้น
Your government made me.
and you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you.
No.
เรามีงานให้นายไม่ไม่
I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission.
ฉันทำเสร็จแล้ว
We did, before we lost contact with her. She told us to find you.
Ellie. Where is she? What'd you do to her? Where is she?
เธอบอกให้เขามาหาไอแซค นะฮะ
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
Captain, run out of time. Gotta go.
She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
กัปตันไม่มี เวลา แล้ว
Okay.
โอเค
Okay.
โอเค
โอเค โอ เค
Here.
โอ้
Let's get moving.
นี่
ทำให้เลือดไอแซคลดเลย
ไป
ลูกโม่ลูกโม่
เอาถืออะไรเนี่ย ฮะเก็บเลือดก่อนเลย
มาเก็บด้วย
คิว เพ เฮ้ยเมื่อกี้กระแทกหน้ากูไว้นี่
อะไรว่าไง เออตอนนี้เห็นถือปืนไหมฮะเห็นก๊อฟถือปืนไหมฮะ รู้สึกว่า
Okay.
เดี๋ยวทำไมกูไม่มีปืนวะ
กูกำหมัดแล้วกูก็ชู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 หมัด
Now, where's Ellie? How long has she
โอเค
เหมือนกัน
been missing?
ปืนมาแล้วฮะ
เหมือนกัน
Just shut up and get over here.
ไม่มี
We'll explain
กี้มีบั๊กเล็ก
ไป
later.
น้อยฮะ
มาแล้วเว้ย ไม่เล็กอะเลอเธอ
ไปไป
อันล็อกฮะเอ้ยขอขอขอเวลาแป๊บ
อะไรวะ
โอเคฮะ น่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็ ไป เคียคัน
connection จะหลับฮะ
Hey.
แดง
Who the hell are you guys?
มันนั่งตัว อะไร
Earth Gov's last
เฮ้ย นายเป็นใคร
วะ
battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton.
คน
เนมนอตอน
Sergeant John Carver.
กัปตันโรเบิร์ต นาตัน
Last battalion, what do you mean?
Last means last, genius, as in no more left.
เยสมีกิ้งด้วยพี่อันเจ๋งปะเจ๋งโคตรนี่
No more left.
กิ้ง
No more left
That's all right. Let's go.
นะ
เออโว้เจ้าโว้โว้เจ้าโว้ใจเย็นๆทุกคน
อะไรเนี่ย ใคร
เออ
ยิงยิงยิง
เออ เออ เออ
ยิง
เออ เร็ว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 
เฮ้ย
เอาอะไรแล้วเนี่ย
ใครมาไหมเนี่ย
เฮ้ย ระเบิดพีชีพ
ไปให้ระเบิด
ผมนี่กระดอนเลยฮะ โดนลังตับตับ
นี่กันเต็ม
โอ้เอาเอา
โอ้
มีรถแถมด้วย
มีรถตามมาด้วย
รถแรกแจกแถม ไปทางนี้เร็ว
Isaac, move it! Take cover! Go!
โอ้ย
ไป เนี่ย โอ้เยอะจังวะ
เฮ้ยหลบไป
ยิงมันดิ ยิงหัว
เออหัวแบะหัวแบะหมดอะ
ยิงหัวยิงหัวยิงหัว
ระวังระวัง
เอ้ยไม้ตัวไม้ตัวไม้ตัวยิง
เออ
แต่ละมือเออ
เออ
เอ้ยใครยิงใครยิงบอกใครสะกิดผมไม่รู้นะ
ไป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 
มันมีอีกปะมีอีกปะไม่เห็นเลเซอร์ข้างหลังเอ้ยให้ระเบิด
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
ระเบิด
These are unitologists!
อะไรระเบิดพีชีพ
Why are they trying to kill us?
ไหนวะ
พีชีพประชา
You!
ไปเร็ว
They're trying to kill you!
What?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Just get out of there. Shut your trap.
มันทักมาอีกแล้วอ่ะ
Son of a...
บอกว่ามันไม่ได้มาจัดการ เร็ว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  ไม่ได้มาจัด่
ขึ้นอยู
จัดการ พวกกัปตันนะมามาจัดการเรานะ นี่อึ้งไปเลยฮะ
เอานี่มันคือ
Why are these fanatics after me?
You've destroyed markers in the past, Isaac.
อืม
That makes you a direct threat to their plan.
Plan?
Some end-time prophecy based on the
เป่า เต็ม
ตรงนู้นมีกล่อง
markers.
ตรงนู้นมีกล่องนะเต็มได้ไง
Convergence?
Yeah, Ellie thinks you could stop it.
So now she's missing and they followed you here?
Yes, now get to the roof of the Dredgen Corp building.
เดี๋ยวนะขอ ดูว่าปืนนี้มัน
There's an extraction team waiting.
เป็นปืนอะไร จำไม่ได้ละ
เปิดเป่าตัวอะไรวะเนี่ย ตัวไอฮะ
กดแท็บ
โอ้โห
เอ้ยไม่ให้ไอ
เลือด
แท็บ
เลือดนี่บานตะไทยเลยฮะโอ้ยกดผิดฮะ
เอ้ย
โอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเวลาแป๊บ
ปิดส
โอเคไม่ตอบแม่งแล้วกัน
แล้วทำไมต้องไปตอบไม่เข้าใจ
ไม่ตอบไม่คงไม่ทัก
โอ้ย
เฮ้ยตรงนี้มันเก็บได้ปะ
ขอเต็ม
โอเคไปเลยแล้วกัน
Have you seen this man? Where is he?
ตรงนี้
เธอเธอเห็นไอ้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 นั่นไหม
ใครใครยิงใครยิง วันนี้อื้อ
ฉันไม่รู้นะฮะฉันไม่รู้ก็ยิงฮะยิงยิงฮะ
หัวแตก อื้อ
แปะหมดฮะ
นี่งานมือ เลงสองปีครึ่งอ่ะเพื่อจะยิงโดนอ่ะ
เฮ้ยระวัง
เออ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 อื้อ หัวแปะหมดเอ่อตรงนี้
Shit. The freeway.
ว่า
Unmanned transport.
อ่านดิวิญญาณมันอ่านว่าอะไรมันอะ
They don't stop for anything.
โอ้ยชาร์จปอดฮะ
What about our stasis unit? We can slow the traffic and get across.
กดดิ
เราสามารถ
กดติดยาน
สโลว์มันแล้วก็ไปได้ฮะโอเคฮะสโลว์ครับปุ๊บ
อืม
เอียดเอียดเอียดตีลังกาทะเลงทะเลงเพลงพงเพลง โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอิ่ม
โอ้
คุ้มไหมวะเนี่ย ไปเถอะ
เละ
โอ้
เก็บชาร์จก่อน เฮ้ยเฮ้ยกระทืบพื้นอะไรกูเฮ้ยมันกดเอ้ยมันตามมาข้างหลังแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นมาสิ
อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงตูดผมโหเลือดเหลืองเลยอะ เฮ้ยว่าไงเพื่อนเป็นไรปะเนี่ย
เราเราต้องไปที่
เลย
เราต้องไปที่หลังคานะ เดดเกิลหรอ
สำนักงานใหญ่ อันนี้นี่มันคนคนชั่วใช่ไหมคนเลวใช่ปะ
Norton, this isn't just a manhunt. It's systematic slaughter.
โอเคตรงนี้มีกล่อง
Oh, you noticed.
มีเลือด
But why topple the government? Why EarthGov?
Danik blames them for experimenting with the markers, thinks it's heresy.
มันใช้เลือดกดตัวอะไรวะพี่อ่านลืม
คิว
So you can imagine what they think of you.
คิวปะ
Have you reached the extraction site yet?
I'm almost there.
ไปยัง
มาแล้วนะ ป่ะ ทำไมไอไอไอแซคไม่มีหมวกแบบเขาล่ะ เทปะ หมวกเขาเทปะ ไม่อยากอยากมีเรื่องนะฮะนี่ก้มก้ม เร็วดิใจใจร้อน
โอ้ย
โอเค
มันช่างจ้าซะเหลือเกินเอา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  โอ้โหมาก็โดนยิงเลยฮะ
ยิงผมทำไมอ่ะ
There's one still alive. Bring him here.
เขายังมีชีวิตอยู่เอามันมานี่ อ้าว
Isaac Clarke.
ไอแซคครับ
Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy.
ใช่ผู้ชาย ที่ฉันกำลังมองหา
You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see.
เขาขึ้น มา ในบางอย่างที่นายอยากจะเห็น
There. You see that?
เห็นนั้น ไหม
It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
มังเกอร์เทสแลบ
What do you want from me?
นายต้องการอะไรจากฉัน
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
ไม่นายฆ่า ทุกคน
Death is only the beginning, Isaac.
การตาย
Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that.
คือการเริ่มต้น
Eyes forward, Isaac. Pay attention.
มองไปข้างหน้าอย่างตั้งใจ
นี่มันระเบิดปรมาณู โอ้มันจะ อลังการจังวะ
Now it's time for you to join the cycle of rebirth.
แล้ว
เออ นี่ไงล่ะโรยตัว
เอา
ผมไม่สามารถบินได้
อ่า เฮ้ย
อ้าวแล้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 วกูมาจากไหนเนี่ยเมื่อกี้ไอไอไอแจ็คอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอ
ล่วงมาด้วยแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฮะ ผมนี่กิ้งตีลังกาสองตลบ
สาม ติดกระจุกฮะลงมาใต้
เอ๊ะ เหมือนเจอเพื่อนนั่นไง
เฮ้ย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 มึงเห็นไหมนะ
โอ้ชิต
โอ้ชิต
ชิต
ชิต
เก็บเลือดก่อนเลยชิต
เท่
ใจเย็นๆเพื่อน ใจเย็นๆมีอะไร
เฮ้ยมันยิงหัวนัดเดียวไม่ตาย
มีอะไรคุยคุยกันก่อนเพื่อน
ใจเย็นยิงหัวนัดเดียวไม่ตาย
คุยกันก่อนได้
นี่คือ Dead Dead Space นะฮะยิงหัวนัดเดียวไม่ตายแน่นอนนะ ผีพวกนี้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออ
เฮ้ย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 ผี
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยแฝงแฝงล่างอีก
ตายยังงอกขางอกเออ ตายไหมมึง ไม่ต้องห่วงไม่ไม่ต้องห่วงกระสุนนะฮะยิงยิงไปเถอะมันเก็บเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่แค่ระดับ hard เก็บได้น้อยนะ
ประตูนี้ล็อกฮะ ไปประตูนู้นนะ
เออ มันมันกดใช้มือออหันยังไงนะพี่ยัน กดกดกดดู item กดอะไรนะ ได้ละนี่นะมืออรหัน ที่เราที่เราชอบใช้กัน
กดอะไรอ่ะลืมไปแล้ว
กด F
มามามา ระวังฮะระวังฮะ ไป
ผมไม่กลัวผมมีเจลลิ
พระพิเทียม
เฮ้ยมามามาเก็บของจากพี่ยัน
ตกใจฮะ
เอา โอ้เมื่อกี้ ตอนเดียวที่ frame rate มันตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ย
ยิงนะยิงนะยิงขามานะอย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาทำไมมาทำไมไอ้นั่นนะ โอเคฮะหมดยัง
จะโหดร้ายไปไหนกันเนี่ย
น่าจะหมด หมดแล้วฮะนี่มันระดับ professional โอเคขอครับเก็บเก็บเก็บ มาดูกระสุนกันนะตอนนี้กระสุนมีอยู่เออโหโอ้โหยาแม่งบานตะไทยเลย
อ่ะ ก็ยาเยอะ
ยาจะเยอะไปหน่อย มันดอกยาเยอะมากกระสุนไม่มีมันเอายาไปแลกกับกระสุนกันนะ
ไปฮะ
โอเคฮะโตครับกดกดไอแจ็คเข้ามาเร็ว
Carver, what the hell is going on down there? Danik flatlined the extraction team.
เล่น กายกรรมอะกิ้งฮะกิ้ง
Fuck. All right, I'm coming in with Eudora.
กิ้งฮะ
Find a way out of the city.
กายกรรม ตรง
เรา
How about the
ไหน
หาทางออกจากเมืองที่นี่
trains at Washington Station?
กันเถอะ
We could ride one out.
เป็นยังไงที่
ยา
And how are we supposed to do that?
สถานีเราทิ้งตัน
Figure it out. I'll see you on the tracks.
เจอนาย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่อันนำครับพี่อันนำ
โอเคเราจบ part แรกไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคบายบาย
โอเคฮะ สวัสดีครับติดตามกันในต่อใน part หน้าเลยนะฮะ
Yes yes yes.